โตเกียวมิวสิกนี่มาแล้ว ขอฝากเสียงแจวแจว สำเนียงแววอ่อนเอื่อยต่อ เอื้อยครับ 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 ขอบคุณเด้อกำลังใจที่เติมต่อ มอบให้บักลาหน่อยผมนี่ได้ยิ้มใจ บักลาขอไว้ ด้วยผลงานการแสดง สีบ่หยุดพัฒนา มอบความสุขให้พี่น้อง ซอยประคองเคียงข้าง ห่วมหักห่วมเดินทางอย่าป่าไว้ไกลจากนี้ บอดบิดขออุทิศชีวิตสิบ่หนีจากพี่น้องสิรำร้องให้ท่านฟังโอ้ยแน่นอน นี้มา จังไหนล่ะเสด็จน้องเสด็จพี่หัวตะหัดล้ำหมู่บ้านนี่จังไหนล่ะมือเดียวดึง
แถมเขาไว้3 กระสอบ
ให้ไปใส่
มาโพดเนี่ย
โพดคักโพดแน่
ผู้ขามีนามว่าชาละวันเป็นพญาจระเข้มีเวทมนต์อาศัยอยู่บึงแห่งนี้
ส่วนผู้ขาคือโจละทู
อันนี้จอชาละวัน
โอ้ชาละวันอันนี้ ชาละทูสะดอก
ชาละทู
ไอ้นี่ซื้อชาละวันเสด็จน้องซื้อชาอย่าง
น้องซื้อชาละทู
ชาละทู
อันส่วนน้องนี่ ซื้อชาละที่น่ะนะ
เดี๋ยวเด้อวัน ทู ที่ชาละวันชาละทูชาละที่
มันอืดแนวตั้งประดันที่ชื่อน่ะนะ ชาละวัน ชาละทู ชาละที่แกสุนี่มันจะเมียงนอกเหมือนกัน
โอ้ย
ท่านชาละวัน ให้ฉันถามได้ก่อน
ถามมาตั้งไหนล่ะพี่
ไปยังฟันเจ้าคุกผูข้างแท้
อันตั้งแต่น้อยข่อยบริษัทฟิตเนสตัวข่อยลืมท่าข่อยลืมใส่ฟิตเนสมันก็เลยผู
พูดจักแมงสีฟันได้แม่อยากสีฟันฟินแลนด์น่ะนะ
จักแล้วเสียประกาศดมกินปากก็น่ะเฮ้า
เนี่ย เจ้าเขียวไปใกล้กันมันสิของกันได้ไหมคะ พวกท่านมีซื้อคือกันพวกป้อมฉันนี่ก็มีซื้อคือกันนะเพคะ
เจ้าซื้อหยังข่อยซื้อซาลาวันซาลาทูซาลาที่เจ้าซื้อหยัง
ไฟนี่คือตะโคง
ตะโคง
แมนเป็นลูกของตะเค ปากสีน้อยๆจ้อมๆจักน้อย แต่ว่าตัวสีใหญ่ที่แฉนี่ล่ะ อันนั้นก็มีซื้อได้น่ะนะ
คืออะไร
หยังกัน
ผมซื้อตะกรวด
โอ้ซื้อตะกวาด
แมนผู้นี้ซื้อหยัง
จระเข้
จระเข้หามึงเอ้ยเฉียวมึงตามเฉียวกู เฉียวกูยังก็ดี